ผู้หญิงตะโกนให้คิส
สวัสดีครับคนดู
ดิกินเหล้าไซร็อก
วันนี้ไม่มีอะไรครับ จะมารีวิวรถใหม่ครับ
ไอ้โทรไม่ผู้จัดการมันเริ่มนาน
รถใหม่ที่เพิ่งมาไม่กี่วันนี้
ได้ยินพี่ๆน้องๆตะโกนมองนาฬิกาอีกทีกี่นาทีกูถึงจะโชว์พวกแม่งยังคงบูชิด
ใครอยากให้ทำคลิปอะไรรีวิวรถอะไรก็บอกได้นะครับ
ไอ้โทกับทุก
แต่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่รถใหม่จะอยู่ในคลาสสปอร์ตนะครับ
ข้างนอกคือ real cold world
ฝากกดติดตาม Facebook ด้วยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ
พ่อกูเป็นทหารและสงครามต้องมีโอเวอร์และเลือดของกูนักรบไอ้น้องกูคิดว่ากูโตเธอ
นี่ครับรถใหม่คันแรก
ก็ต้องสลุ
สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
รถบรรทุกอย่าคิดจะ
เอาสีอะไรดีผม
ก็ต้องปะทุ and do not talk to the face ไม่บอกว่าใครไม่อยากระบุ That's for real อย่าไปพูดอะไรกับคนที่มึงไม่รู้จักมากนะเว้ยทุกวันกูอยู่กับคนเดิม
สีอะไรดีคนดู
ที่ที่เดิมเว้ย Real shit yeah มึงไม่รู้ how กู feel ตอนนั้นกูยิ้มมึงคงไม่รู้ how กู feel ตอนนั้นกูเข้าแค่ชวนไปคุยเกี่ยวกับดีลคือในไม่มีมิลรถสองประตูที่เป็นนั่นกับ เอ็กซ์ ดี อยากจะพันกัน
สีเขียวก็ได้นะ
หน้ารองเท้าดับเบิลซีจิ๊กซอว์ที่มึงต่อกูรู้ว่ามันอาจจะยากลิปกลอสกับลิปออยล์มึงรู้ว่ามันต่างกันมาก
นี่ จัดไปคันแรก
วันที่พ่อแม่จะสบาย
เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าความดีความข้อดีข้อเสีย ราคาเท่ากันนะครับ
มาในตอนโตอนาคตที่ฟ้า
ราคาเท่ากันครับสองคัน
ทีมเขาช่วยกูนั้นรอดตอนนี้เที่ยวรอบกรุงเทพสุดท้ายกูกลับไปที่บ้านนอกว้าว เยี่ยมึงเห็นปะตอนนี้กูไปทัวร์ไปเล่นไปชอบเที่ยวเหี้ยรอบ
ราคาเท่ากันมา เดี๋ยวเราจะไปลองดูกัน
บ้านบ้านนอกของกูอะเข้าใจปะกูไม่อยากให้พวกมึงลืมที่
ลองดูความแรงข้อดีและข้อเสีย
Yeah อ่ะ Whoa
รถเปล่าๆเดี๋ยวเราจะเอารถเปล่าๆไปเลยนะ ไม่เอาของไม่เอาอะไรใส่เลย
เอ้ย
เอาคิดก่อนเลยละกัน เอ้ยเซอุสก่อนดีกว่า เซอุสหรือหรือซูสนั่นเอง สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ
นมถั่วเหลืองมีดีที่
โอ้โห โฆษณาขึ้น โอ้โห
ซอย
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day.
So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
อันนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับ เนี่ยนี่แหละเซ็ตท็อป ถ้าเติมซื้อก็ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย ชิ้นละห้าสิบกว่า สองชิ้นร้อยห้าสิบ สองชิ้นร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบ หกร้อย เจ็ดแปดร้อย แปดร้อยนะครับ ถ้าเติมซื้อก็แปดร้อยนะครับ เซ็ตของคิด แปดร้อยบาทถ้าเติมซื้อ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่ง อีกคันหนึ่งผมอาจจะซื้อเซ็ตเลยนะครับ แต่คันนี้ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ ผมเลยไม่ซื้ออ่ะ ผมไม่ได้บูลลี่นะ แต่คนมันไม่ชอบอ่ะ เออ คนมันจะรักจอดเฉยๆเขาก็รักอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเอาลายออกไปกัน อ้าวอยู่ไหนวะ นี่ หลอกเกิน นี่เลยฮะ เย็ดลู เย็ดลู เย็ด หลอกเกิน เฮียเซตไหนก็หล่ออ่ะคันเนี้ย นี่แหละเดี๋ยวไปซื้อซื้อเซตนี้แหละ เดี๋ยวดูว่าใช้กันกี่ เอ็ม มีขายหรือเปล่าจาก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เอ็ม นะ ตอนแรกมี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เอ็ม ว้า ไม่มีขายเฉยเลย มีไฟหน้า ไฟท้าย สเกิร์ต วิง หลังคา ขาดแถบบนนี่ราคาสามสี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขาดสามชิ้น สปอยเลอร์หน้า สปอยเลอร์หลัง แล้วก็ฝากระโปรง ไม่มีขาย แคชจะพอไหมนี่
โดนรุมหนักขนาดเนี้ย วิซีตัวเดียวอะเอาไม่อยู่
สปอยเลอร์หน้า สปอยเลอร์หลัง แล้วก็ฝากระโปรง โห ปรับ แคชผมเหลือสี่หมื่นตอนแรก สี่หมื่นกว่า สี่หมื่นหนึ่ง ฝากระโปรงใช่ไหม ขาดฝากระโปรงใช่ไหม ครบแล้วฮะ เสลู เท่ากับซื้อไปเท่าไหร่วะ สองร้อยห้าสิบ แคแคชใช้ไปสองร้อยห้าสิบ ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทแคช แล้วก็นี่อีกสอง เอ็ม ถูกนะ เซ็ตไม่แพงนะ ถูกนะ ไม่ถึงสามร้อยบาทเซ็ต เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะคันนี้ อุ้ย โกดังโดนปิด โกดังเท่าไหร่วะเมื่อกี้ ไม่เปิดหรอกเปลืองตังค์ปล่อยมันเถอะ สีน้ำเงินจะจ้าบไหมนะ เอาเรื่องเด้อ เอาเรื่องเด้อ สวยอยู่ สวยอยู่ เอาได้อยู่ ได้เล่นอยู่ หกสิบ ยังอัพบัฟไม่ได้อีก
ตังเยอะเงินเฟ้อแต่กูเห็นพวกมึงนั้นยังไม่ได้เงินเลย ในตอนกลางคืนมึงไม่รู้ว่ากูทำอะไร ถ้ากูพ่นควันและปากกูนั้นพ่นไฟ
เขาแต่งกันยังไงวะเซอุส
I heard you need one มีคนใหม่
ว้าย
เอาแก้วของเธอมา
ลาบ
อยู่ก่อนนะสี่คนใหม่คนใหญ่
อ๋อเปลี่ยนวิงหรือเปล่า ใส่วิงดักคาวเหรอ
ไม่มีวันเปลี่ยนไป ไม่มีใครตามกูทันและพวกมึงต้องเปลี่ยนใจมึงพูดอะไรนะครับกูว่ามึงต้องเปลี่ยนไหมมึงยังไม่ลงมือทำ motherfuck you ก่อนเปลี่ยนไทยเคยเป็นนักเรียนไทยแต่กูไม่เรียนที่อะไร แฟนมึงโดนกูโตคำแค่ช่วยชี้แบะบิลลี่แดพวกมึงก็จออากาซีแด It's hard to know with the pain แต่ภาพพวกนั้นกูเพ้นพวกมึงยังไม่ได้เห็นเพราะวันเสาร์กูไปไหน
ดักขาวสปอยเลอร์หน้าหลังวิงสเกิร์ตข้าง แค่นั้น ไม่มีขายเหรอวะ D A R K คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
แนะนำ Ultra Light
จบแบบดื้อๆเลย